จะมีโอกาสเด้งไปด้านบนเพื่อลงต่อนะครับ ตอนนี้ใครที่ได้ออเดอร์จังหวะนี้มาคือจังหวะที่สวยที่สุดแล้วนะครับ ในจังหวะที่เราได้เข้าออเดอร์กัน นั่นคือจังหวะ 2 ซึ่งมันขึ้นมาใกล้ๆ high นะครับ เราจะได้ออเดอร์อยู่ในบริเวณนี้กัน ในราคาไล่เลี่ยกัน 1412 อยู่แถวๆเนี้ย1412 1413 12 อยู่ในบริเวณนี้กันนะครับ ก็ยินดีกับกำไรพี่ๆทุกท่านนะครับ หลังจากนี้โอกาสแปลว่าถ้าเรา B ขึ้นแถวนี้ แปลว่าถ้า B ได้ต้องเก็บ ถ้า B ได้ได้ไหมต้องเก็บนะครับ B ได้ไหมได้ต้องเก็บ โอเคไหมครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าพี่จะไม่เห็นเลยว่า 5 นาทีเนี่ยไม่เกิดแท่งเขียวเลย เพิ่งจะมาหลุดโลและเพิ่งจะเห็นแท่งเขียวที่เกิดขึ้น ฉะนั้น ตรงนี้นะครับพอเขาลงมาแถวๆนี้นะครับ เราจะบีขึ้นอีกจังหวะหนึ่งแล้วเราก็ต้อง S ลงไปนะครับ S ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องหาจังหวะเติมของหรือเติม S ลงไปนะครับ แต่ใครที่ได้กำไรแล้วแบ่งเก็บจบนะครับ แบ่งเก็บหรือกันหน้าที่เหลือกันหน้าทุนยังไม่ได้กันหน้าทุนเลย ขอกันหน้าทุนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอกันหน้าทุนแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยกันหน้าทุนเรียบร้อยนะครับ อิ่ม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  อิ่มอิ่มอิ่มไหม อิ่มไหมอิ่มอิ่มไหมอิ่มอิ่มไหมอิ่มนะ เอาของขวัญไปเลยดีกว่าแบบนี้นะครับ เอาไปเลยกล่องพัน500 คน5 นาทีเอาไปเลยกล่องพัน ยังไม่อิ่มจ้าไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ไหนมาปิดแล้วไปนอนพี่ดาวนี่ปิดแล้วไปนอนตกรถบ้านสวนที่อยู่พี่น้องสวนมะพร้าวอยู่ที่ห้อง VIP ไหม โอ้ยใครได้อยู่ห้อง VIP น่าจะได้นะเราอุตส่าห์แบบตั้งใจมากเลยโซนนี้เนี่ย สวัสดีครับพี่นายศิลป์ ตอนนี้เดี๋ยวดูโซนแถวๆนี้นะครับดูโซนแถวๆนี้มันมี2โซนก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาโซนไหนเป็นหลักนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาโซนไหนเป็นหลัก นะครับ รอดูนะครับแถวแถว90 จนถึง 86 นะครับ 90 จนถึง 86 แล้วรอดูแถวๆนี้ว่าจะทำราคา B ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับทำราคา B ขึ้นไปได้หรือไม่ ตอนนี้โดนแนวเขาเรียกว่าแนวเดิมที่ทำราคาดันขึ้นไปนะครับชะลออยู่นะครับ แล้วก็โลนะครับชะลออยู่นะโลแล้วก็ชะลออยู่ เดี๋ยวรอดูอาการนะครับว่าทะลุได้หรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ ยังไม่มีเม็ดเขียวเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลงแรงนะครับ คุ้มค่ากับที่รอคอยนะครับ คุ้มค่ากับที่รอคอย เพราะส่วนหนึ่งเราเข้าใจว่า 1 โครงสร้าง 2 เรามองว่าเฮ้ยเงินที่เราวางเนี่ยเราสูญเสียมันได้ เราตั้ง SL แล้วเราคุ้มค่าที่จะเสียแค่นั้นจบครับ เราเข้าใจและเราคุ้มค่าที่จะเสียนะครับ ก็จบ <laughs> พี่เฉียง AI